ใครที่สนใจแฟรนไชส์โทรมาได้เลยนะครับ 0929655253 นะครับ มาแต่ตัวได้เลยนะครับ เรามีอุปกรณ์ทุกอย่างให้พร้อมขายนะครับ นี่นะฮะ ตอนนี้เรามี 138 สาขาด้วยกันนะครับ เดี๋ยวมาดูผลไม้กันนะครับ วันนี้เรามี มะเขือเทศนะครับมะม่วงเบาม่วงเปรี้ยวม่วงสามรสมะปิงมะกอกนะครับสับปะรดนะครับ แล้วก็ผลไม้ดองอีก12ชนิดเนาะ signature ทางร้านเราเลยนะครับ นี่สละราดน้ำปลาหวานนะครับ ใครที่สนใจแฟรนไชส์นะครับ มาตามเพจนี้ได้เลยครับ พิมพ์คำว่าแฟรนไชส์ผลไม้บุฟเฟ่ต์น้ำปลาหวานแม่นุ้ยนะครับ หรือง่ายๆโทรก็ได้นะครับโทรสอบถามเบอร์โทร 0929655253 นะครับ 0929655253 นะครับ โทรมาสอบถามรายละเอียดแฟรนไชส์ได้เลยครับ